ครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ถึง แยก ถนนหัก เรากำลังจะเลี้ยวขวาเข้าตัวเมืองบุรีรัมย์ครับ ถึงแล้วครับเพื่อนๆสวนคุณปู่ สวนคุณปู่ยินดีต้อนรับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิวกันที่บ้านต้นไม้ ไปสั่งอาหาร ไม่ใช่สิ สั่งเครื่องดื่ม สวัสดีครับ มีอะไรแนะนำครับ
เมนูแนะนำครับ
อันนี้เมนูแนะนำใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันไหนขายดีกว่ากัน โกโก้น้ำผึ้งชาเขียวคาราเมลมัทฉะน้ำผึ้ง
ชาเขียวคาราเมลครับ
ชาเขียวคาราเมล
ไม่มีชาเขียวนมสดคาราเมล
ชา
มัทฉะคาราเมลคนละอย่างครับ
เหรอครับ แต่ตอนนี้พี่ง่วงมากเลย <laughs> พี่กินกาแฟดีกว่า มีกาแฟที่ใส่น้ำส้มไหมใส่ส้มไหม
ตอนนี้ไม่มีครับหมดครับใช่ครับ
ไม่มีใช่ไหมครับ ถ้าพี่กินชามันจะตื่นไหม
ชาไม่ค่อยเท่าไหร่
ไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ
ครับ
งั้นเอา อะไรดี นี่ไง black coffee black coffee น้ำผึ้ง เย็นครับแก้วหนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวรอเครื่องดื่ม ระหว่างที่รอเครื่องดื่ม มาดูบรรยากาศในร้านกัน โซนในร้านจริงๆมีแอร์ด้วยนะ โอเคครับ เรา ได้มาละเมนูที่เราสั่งไปก็คือ Black Coffee Honey กาแฟดำน้ำผึ้ง 70 บาท โอ้ยสดชื่น ป่ะเดี๋ยวเราจะ เดินไปที่บ้านต้นไม้กัน ศาลาแรกเลี้ยวซ้าย เดี๋ยวทางมันจะตัน เราจะต้องไปทางนี้ฮะ เดี๋ยวแพน กลับมาร้าน เดี๋ยวให้ดูร้าน ร้านก็เล็กๆ สไตล์แบบบ้านหลังเล็กๆ น่ารักน่ารัก กระท่อมหลังที่สอง มีชิงช้าด้วย ลองไหมลองสวิงดู ลองเล่นชิงช้าก่อน เย็น ไปต่อ อันนี้ใกล้สุด ศาลามี2ชั้น แต่เราจะไปถ่าย ที่บ้านต้นไม้ ดีนะเนี่ยที่มาหน้าเนี้ย หน้าไหน หน้าตาดีไม่ใช่ หน้าฝน ข้าวเขียวเลย แต่ถ้ามาหน้าเก็บเกี่ยวก็จะได้ สี เป็นโทนสีทอง เหลืองทองเหลืองเหลืองทองทองอ่ะ ถ้าอยากได้ บรรยากาศ เหลืองเหลืองทองทองอ่ะของทุ่งนาก็มาช่วงฤดูเก็บเกี่ยวนะครับ อ่ะ ถึงแล้วครับบ้านต้นไม้ของเรา มาดูด้านล่างก่อน ด้านล่างก็ จะมีชิงช้าให้นั่งตรงนี้ด้วย ตรงนี้ก็มีชิงช้า แล้วก็มีม้านั่ง นั่งได้4มุมเลยนะ ครับ ขึ้นชั้น2 ขึ้นมาก็ จะมีที่ให้นั่ง ชมวิวบรรยากาศทุ่งนา บรรยากาศดีมากเลยครับ ลมเย็นสบาย รู้สึกผ่อนคลายมาก ทุ่งหญ้าเขียวขจีเนี่ย สีเขียวเนี่ย มันทำให้เรา สงบ รู้สึกสงบ ร่มรื่น สบายใจ ผ่อนคลาย มาชิมกาแฟ กาแฟดำ ใส่น้ำผึ้ง เพิ่งเคยกิน อร่อยดี ไปดูวิว เวียนหัวไหมเพื่อนๆ เวียนหัวเปล่า มาฝั่งนี้บ้าง <laughs> ดูต้นไม้ แว่นไหลแว่นไหลแว่นไหลเหงื่อออกแว่นไหลไง โอ้โห เฮอเฮอเฮอไม้กิมบอเฮอไม้กิมบอ ชิลว่ะโคตรเย็นเลยอยู่ตรงเนี้ย วิวสวยด้วย เดี๋ยวต้องนั่งชิลที่นี่สักพักก็ เดี๋ยวกินกาแฟแก้วนี้หมดก่อนเราจะเดินทางไป โคกหนองนาอยู่ที่สุรินทร์ข้ามจังหวัดอีกละ เดี๋ยวเราจะไปดู โคกหนองนาว่าเขาทำนากันยังไง เดี๋ยวนี้เน้นเที่ยวแบบธรรมชาติธรรมชาติเน้นเที่ยวแบบบ้านๆเดี๋ยวต่อไปในอนาคตเราอาจจะเป็นเจ้าของ ก็อาจจะเป็นไปได้ <laughs> ไป เดี๋ยวไปถ่ายมุมอื่นบ้าง เปลี่ยนมือดีกว่า ใช้ด้านซ้ายถ่ายดีกว่า จะได้เห็นวิวทุ่งนาด้วย เดี๋ยวเราไปดูสะพานกันดีกว่า จะมีสะพาน ยื่นออกกลางทุ่งนาให้เราไปถ่ายวิวตรงกลางทุ่งนาด้วย ชิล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 มาก slow life มากชีวิต เนี่ยสะพาน ห้ามขย่มนะแล้วก็ขึ้นได้ไม่เกิน5คน ไป ลุย เหมือนเข้าค่ายลูกเสือเลย ตอนนี้เราก็มาถึงปลายสะพานละ อยู่ตรงกลางทุ่งนาเลย บรรยากาศดีมากเลยดีจริงอ่ะ ไม่ได้ตอแหลนะ เดี๋ยวเราแพนให้ดู ตรงนี้เป็นร้านกาแฟ เนี่ยล้อมรอบไปด้วยทุ่งหญ้าทุ่งข้าวสีเขียวๆ ธรรมชาติธรรมชาติร่มรื่นมากเลย ลมพัดเย็นสบาย ได้ยินเสียงลมปะ ไม่ร้อนครับไม่ร้อน มีเพลงให้ฟังไหมนะ เนี่ย มีเพลงให้ฟังด้วย เดี๋ยวเราจะ ไปดูห้องน้ำกัน ปวดฉี่ จะไปฉี่ด้วย ดูห้องน้ำชาย ชายไม้ไผ่ ตกแต่ง โถฉี่ 4 โถ กระจก อันนี้เอาไว้ถ่ายหนัง ออกมาก็มีกระจก ให้ส่อง นี่ฝั่งห้องน้ำผู้ชายนะ ห้องน้ำผู้หญิง น่าจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง นี่จะเป็น โซน ชิงช้า อ๋อฝั่งนี้จะเป็นอีกโซนหนึ่ง มีสระน้ำด้วย สถานที่ต่อไปเราจะไป ที่โคกหนองนาสุรินทร์ Get direction ก็อีก 121 กิโล ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง ไปเจอกันที่นั่นครับ